สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คนดังร่วมเฝ้ารับเสด็จมวลชนเสื้อเหลืองพรึบ ประชาชนพรึบเฝ้ารับเสด็จอย่างล้นหลาม กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันนำถวายบังคม เสี่ยโป้ร่วมแสดงความจงรักภักดี เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 1 พฤศจิกายน ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม บรรยากาศการเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝน เป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตเป็นไปด้วยความคึกคัก ประชาชนร่วมใจกันใส่เสื้อเหลือง พร้อมประดับประดาธงชาติ และชูพระบรมฉายาลักษณ์เรียงราย มีการจับจองที่นั่งรอบถนนพระลาน และตลอดแนวถนนราชดำเนินใน เมื่อเวลา 15:25 น.มีกลุ่มศิษย์เก่าอาชีวะปกป้องสถาบันเข้าร่วมรับเสด็จ ก่อนตัวแทนกลุ่มจะออกมากล่าวคำปฏิญาณตนว่าจะปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปกป้องราชวงศ์ชั่วชีวิตสืบไป ก่อนจะจัดขบวนหันหน้าไปยังวัดพระแก้ว และคุกเข่าถวายบังคมกลางถนนราชดำเนินในพร้อมกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทั้งนี้ยังมีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายทยอยเข้าร่วมพิธีเช่น นายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือเสี่ยโป้ก็ได้เดินทางมาร่วมรับเสด็จ หลังก่อนหน้านี้ศาลอนุมัติให้ประกันตัวในคดีร่วมกันพยายามฆ่า และความผิดในคดีอาวุธปืนที่ร้านนวดย่านฝั่งธนบุรี โดยได้รับการต้อนรับจากประชาชนอย่างล้นหลาม พากันเข้ามาขอถ่ายรูป และตะโกนเสี่ยโป้สู้ๆเป็นระยะ รวมถึงนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สส.พรรคไทยศรีวิไลก็มาร่วมด้วย นอกจากนี้ยังมีดาราหลายคนไปร่วมรับเสด็จ เช่นท็อปดารณีนุช โพธิปิติ โพสต์ภาพระหว่างรอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีเพื่อนศิลปินดาราประกอบด้วย นิติพงษ์ห่อนาค ไประมารัชตะ โออนุชิต นกสินใจ เสรีวงษ์มณฑาเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ